าดนะ จริงๆคำคำนี้มันไม่มีคน พูดถึงเท่าไหร่ เพราะว่าเราส่วนใหญ่เขาจะพูดว่าการตลาดมีวิธีไหนบ้างทำอย่างไรอะไรประมาณนี้นะ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับจริตด้วย จริต จริตในที่นี้หมายถึงว่าบุคลิกลักษณะ ความชอบ ความไม่ชอบ ของบุคคล คนหนึ่งนะ แต่ความ ความเป็นจริงถ้าเราพูดถึงจริตทางการตลาดเรา เราจะแยกเป็นสองส่วนนะ คือ ลักษณะของบุคคลกับลักษณะของแบรนด์หรือสินค้าหรือบริการที่ กำลังจะทำอยู่ด้วยนะ เพราะว่าแต่จริงๆที่ผมกำลังจะพูดเน้นเนี่ยคือจริงๆมันพูดเกี่ยวกับเรื่องของคนเป็นหลัก เพราะว่าถ้าคนคนนั้นหรือ brand owner หรือ สไตล์ของคนที่ทำตลาดคนคนนั้นน่ะเขาไม่ชอบที่ จะใช้วิธีการเหล่านั้นยังไงซะไอ้วิธีการทางการตลาดแบบนั้นน่ะมันก็ไม่เข้ากับชีวิตเขาอยู่ดี เช่นผมยกตัวอย่างอย่างอย่างถ้าคุณเป็นคน introvert นะแบบอยู่บ้านเป็น developer ทำคอมพิวเตอร์อย่างเดียว มีรันบริการอยู่อันนึงนะ คุณน่ะไม่มีทางเอาไปนั่งทำไลฟ์เล่าสอนนู่นนี่เอาหน้าออกกล้องได้เลย คุณไม่ใช่คนอย่างนั้นนี่ถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณเลือกที่จะทำไลฟ์ ก็ไม่ได้ คุณต้องใช้วิธีอย่างอื่นที่มันเหมาะกับชีวิต และความรู้สึกบุคลิกของตัวตัวของตัวเองคือมันต้องไม่ฝืนเกินไป เพราะถ้าฝืนยังไงคุณก็ทำได้ไม่ดีอยู่ดี เว้นแต่คุณตั้งใจที่จะพัฒนาทักษะนั้นนะแล้วคุณแบบ มองว่าเฮ้ยทักษะนั้นน่ะมันเป็นทักษะที่มีประโยชน์กับคุณในระยะยาว คุณก็จะทำมันขึ้นมา มันเป็นความต้องการมากกว่า มันไม่ใช่ ว่าคนอื่นบอกว่าเฮ้ยคุณควรจะทำนี้แล้วคุณไปทำ มันไม่ได้จบแค่นั้นไง อย่างที่เล่าเนี่ยคือ จริตเนี่ยมันเกี่ยวกับสองเรื่องนะบุคลิกของสินค้าหรือบริการ ก็เรื่องหนึ่งกับบุคลิกความเป็นตัวตนของผู้ที่ทำตลาดนั้นก็เรื่องหนึ่ง ต้องแยกสองอย่างจากกันเพราะว่า ถ้าคุณเป็น Enterprise จริงๆคุณอาจจะหาคนมาทำตลาดโดยที่หาคน ที่จะทำตลาดให้มีความเข้ากันได้กับเนื้อสินค้าหรือบริการของคุณ คุณทำเครื่องสำอางนู่นนี่นะแล้วคุณเลือกหัวการตลาดมาใส่เนี่ยเป็นผู้ชายแมนกำยำเล่นกล้ามอย่างเงี้ยไม่แต๋วด้วย มันก็ไปไม่รอดหรอกเรื่องของเรื่องคุณ <laughs> สังเกตได้ว่าคนที่จะทำการตลาดหรือดีไซน์การตลาดนั้น มันจะต้องเข้ากับสินค้าหรือบริการนั้นด้วย ถ้าคุณเป็น owner อีกทีนะหรือถ้า คุณช่วยไม่ได้คุณเป็น เอส เอ็ม อี คุณต้องทำเอง แปลว่า มันต้องคิดแต่ต้นแล้วตัวคุณเนี่ยต้องเข้ากับสินค้าไงคุณถึงจะมีจริต ทางการตลาดที่เข้ากับสินค้าหรือบริการของคุณซ้อนเข้าไปได้อีกที การตลาดเนี่ยมันเดี๋ยวนี้มันมันใช้หลายๆวิธีนะ วิธีหนึ่งที่คนทั่วไปที่เป็น เอส เอ็ม อี มักจะทำก็คือการใช้ตัวบุคคล ก็คือ owner หรือตัวเจ้าขององค์กร เจ้าของแบรนด์หรือเจ้าของบริการนั้นเป็น brand ambassador เอง คือเป็นคนนำเสนอเอง มีความผูกติดระหว่างสินค้าและบริการกับตัวเจ้าของ ให้มีความสัมพันธ์กัน สไตล์มันจะเหมือนแบบ น้ำพริกแม่ประนอม เนาะ น้ำพริกมันต้องโบราณใช่ไหม มันต้องเป็นแม่นะ แล้วถ้าคนที่ชื่อประนอมเนี่ย ก็แปลว่าน่าจะอายุเยอะย้อนยุคนิดหนึ่งนะ ก็น่าจะทำอร่อย แต่จริงๆผมไม่รู้ว่าแม่ประนอมนี่มีตัวตนจริงไหม แต่เข้าใจว่ามีตัวตนจริงนะ มีตัวตนจริง เห็นมีคดีมีข่าวอยู่นะ เมื่อ เมื่อปีสองปีที่แล้ว ก็สังเกตว่าตัว ตัวแบรนด์สินค้าและบุคลิกของบุคคลมันเข้ากันทั้งหมด แต่ทีนี้พอให้ลูกสาวมาทำก็เขาก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง ก็ลักษณะการทำตลาดมันอาจจะคนละแบบกันไป แต่ที่ถ้าให้พูดถึงให้มันชัดขึ้นนะ ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ก็เหมือนบิลเกตมาเล่าเรื่อง Microsoft นายสตีฟ จ็อบส์มาเล่าเรื่องโทรศัพท์ของเขา iPhone iPhone อะไรทำนองนี้ มันก็สังเกตว่ามันมีความสัมพันธ์กันระหว่างตัว คนที่ทำตลาด บังเอิญสตีฟ จ็อบส์เป็นเจ้าของด้วยนะ คนที่ทำตลาดกับ ไอ้ของที่มันเป็น อันนี้นึกภาพง่ายๆก็แบบนั้น ก็จะมีนายตันนะที่เราเห็นกันบ่อยๆ หรือถ้าคุณคิดว่า ของบางอย่าง คุณ คุณช่วยไม่ได้ คุณมีโรงงานผลิตออกเครื่องสำอางแล้วตัวคุณเป็นแมนเหลือเกิน คุณถนัดในเรื่องผลิต แล้วคุณอยากทำแบรนด์ตัวเอง คุณไม่มีจริตที่เข้ากับสินค้าได้เลย หรือไม่มีความรู้สึกร่วมใดๆ มันก็จะมีความลำบากนิดนึง คุณอาจจะต้องใช้ คนอื่นเป็นตัวแทนแบรนด์ เรียกสิ่งนี้ว่า brand ambassador ซึ่งมันเป็น ผม ผมเรียกว่าเป็นชั้นที่สองแล้วนะ เป็น ถ้า ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ ก็ ก็ดี หรือถ้ามันจำเป็นมันก็ต้องใช้ เพราะว่า owner นี่แก่มากแล้ว ไม่สามารถสื่อสารได้นะ ด้วยที่ให้ ให้มันเข้ากับสินค้า สมมติของเป็นวัยรุ่น คุณก็เอาวัยรุ่นลง ใช่ไหม สมมติรองเท้าแตะสำหรับวัยรุ่น ก็เอาวัยรุ่นเป็นตัวแทน คล้ายๆอย่างนั้น วิธีที่ผมเคยใช้นะ ผมไม่ต้องมี brand ambassador ที่เป็นตัวตนจริงก็ยังทำได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์ คุณ คุณสามารถสร้างตัวตนจำลองปลอมขึ้นมาได้ทั้งหมดว่า เออ มันมีคนนู้นคนนี้ซึ่งไม่ใช่เป็นคนที่รู้จักหรอก มัน เราก็สามารถสร้างบุคลิก ให้กับ character เหล่านั้น เพื่อเป็นตัวแทนของแบรนด์สินค้านั้นๆได้ ใช้ในการสื่อสาร สมมติผมขาย อ่า อันหนึ่งแล้วกัน ผม ผมขายเครื่องครัวเงี้ย ผม ผมมักจะพูดเสมอเครื่องครัวเนี่ย เพราะว่าผมใช้วิธีเนี่ย ประมาณว่าผมไม่ใช่เชฟหรอก ผมแค่สนใจมันเฉยๆ แต่ว่าในมุมมองของการขายเครื่องครัวเนี่ย ถ้าแบบแบรนด์นั้นอ่ะมันมีเชฟ อะไรก็ไม่รู้แหละ อยู่เบื้องหลังแล้วสามารถแนะนำรายละเอียดวิธีการใช้งานและเทคนิคต่างๆได้เนี่ย มันแปลว่าเฮ้ยแบรนด์นี้มันน่าจะเจ๋งกว่ากับใครก็ไม่รู้ เป็นแบบเหมือน business owner ทั่วไป ใช่ไหม เป็นพวกนำเข้าส่งออกอย่างเงี้ย แล้ว แล้วก็บอกว่า เออ ใช้อย่างงู้นอย่างนี้สิ ก็น่าจะดี ไม่มีคำว่าเชฟแปะข้างหน้าหรือติ่งอยู่ข้างหลัง ลองคิดดูสถานการณ์สองสองอย่างเนี่ย โอกาสขายมันยังไง ก็แง่ละ สมมุติว่าคนที่ interact ด้วยเนี่ย มันก็จะไปอยู่ฝั่งเชฟถูกไหม เพราะฉะนั้นเองลักษณะของการใช้ brand ambassador อย่างที่บอกว่า คุณไม่จำเป็นหรอกที่จะต้อง ทำมีตัวตนขึ้นมาจริง คุณอาจจะสร้าง บุคคลจำลอง character จำลอง character ผมไม่ได้พูดถึงการ์ตูนนะ ผมพูดถึงคนจริงๆก็ยังได้นะ เอานักแสดงคนถ่ายรูปใส่หมวกอะ ให้มันเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นกลไกอยู่เบื้องหลังทั้งหมด คนนี้เป็นคนสื่อสารเลยแหละ เป็นคนพิมพ์อีเมลตอบลูกค้า ทั้งทั้งที่ไม่ใช่นะ เป็น เป็นผมพิมพ์ นะ ผมก็อ้างเขาอะนะ ทำนองนี้ก็ได้ ถ้าเกิด ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าดูแล้วตัวคุณมันไม่เข้า ไม่เข้าท่า หรือมันไม่เข้ากับไอ้ตัวสินค้าหรือแบรนด์ของคุณที่คุณขาย คุณก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะ คืออันนี้ผมเล่าเลยเพราะว่าผมใช้วิธีนี้มัน work นะ ก็ได้รับอีเมลตอบไปตอบมา เขาก็เรียก ไอ้ตาเชฟว่าเชฟนู่นเชฟนี่ก็ว่าไป ใครๆก็อยากเป็นเชฟว่างั้นเถอะ อ่ะ อันนี้มันแล้วแต่จริต อย่างที่ อย่างที่ผมเล่าไปนะ ไอ้ตัวลักษณะการไลฟ์เนี่ย สำหรับผมเองเป็นไปไม่ได้นะ ผม introvert จริงๆ ถ้าออกกล้องได้เนี่ย คือง่ายๆ ถ้า ถ้าไม่บังคับออกกล้องเนี่ย ผมไม่ออก อยากออกกล้องหรอก ไม่จำเป็น ใช่ไหม ผมไม่ใช่คนแบบนั้นไง ซึ่งคุณก็อาจจะไม่ใช่คนแบบนั้น หรือหลายๆคนเป็นคนแบบนั้นนะ คนที่ต้องการ ให้ทุกคนเห็น แล้วมันมีสร้างความเชื่อมั่นไง ว่าเฮ้ยคนคนนี้มันใช้สิ่งนี้ แต่ว่าก็แล้วแต่รูปแบบตลาด ถ้าคุณขายสินค้าที่เขา ไลฟ์ตลาดล่างกันนะ ตลาดล่างก็คือพวก ของนู่นนี่นั่น แล้วก็ ไม่รู้จะให้ใคร endorse อ่ะ คุณก็ต้อง คุณก็ต้องทำเองอ่ะ มันจำเป็น แต่ว่ามันไม่ยืนยาว เพราะว่าจริตของคุณอ่ะ มันไม่เข้ากับสิ่งนั้นไง คุณอาจจะต้องคิดวิธีอื่นนะ เช่นอาจจะหาตัวแทนหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ ตัวคุณเองอ่ะ มัน มันอาจจะไม่เหมาะสม ทีนี้แก่นของเรื่องเนี่ยก็คือว่า มันขึ้นอยู่ว่า เฮ้ย จริตคุณเป็นไง แล้วคุณ คุณถึงมานั่งนึกว่าคุณจะทำ แบบไหนได้บ้าง ให้เข้ากับจริตชีวิตของคุณหรือจริตชีวิตของแบรนด์ ซะมากกว่า คุณบังคับ คุณ คุณรับคำแนะนำคนอื่นแล้วคุณมาทำตามเนี่ย มัน ถ้าคุณเห็นเงินคุณอาจจะมองว่าเฮ้ยมัน work ก็ได้ แล้วคุณอาจจะเปลี่ยนใจในภายหลังนะว่าแทนที่คุณควรจะทำกลายเป็นคุณต้องทำแล้ว เพราะว่าเฮ้ยฉันชอบที่จะได้สตางค์จากกระบวนการนั้นเป็นต้นนะ ก็แต่เรื่องนี้บังคับใครกันไม่ได้ สมมติกลุ่มพวกสินค้า introvert เอ่อไม่ใช่ introvert หมายถึงบุคคลเนี่ยเจ้าของ owner ต่างๆที่เป็น ไม่อยากจะสุงสิงอะไรกับใครมันก็ใช้วิธีได้ประเภทหนึ่งนะก็คือลักษณะของการตั้งรับอย่างเดียวเลยเป็น inbound ขาเข้าโลด คือใคร search อะไรมาก็เจอทั้งเหมาทั้งกระดานหน้า search result สมมติคุณขาย กรรไกร ตัดสติกเกอร์แล้วกันคือกาวไม่ติดอะไรเงี้ยสมมตินะ เวลา search ไอ้พวกนี้ก็มาเจอคุณทั้งทั้งกระดาน ผมเรียกทั้งผมเรียก ว่าทั้งกระดานนะทั้งกระดานคือมันเป็นเทคนิคของ Spider ก็คือหมายความว่า คุณไม่ต้องคิดว่าคุณจะขึ้นอันดับหนึ่งอันดับสองคุณเหมามันทั้งสิบ สิบอันดับเลยนี่เป็นวิธีหนึ่งที่สุดโต่งมาก ที่ ที่บางคนทำได้ที่บางคนทำได้ ก็อันนี้อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่ง อ่ะก็คือตั้งรับอย่างเดียวทำโฆษณา Google Ad เอาจ่ายตังค์ทำเว็บไซต์ ถ้าระยะยาวหน่อยวาง เอส อี โอ search คำให้มาเจอคุณแบบไม่ต้องเสียตังค์ ไอ้ Google Ad เอส อี โอ มันต่างตรงนี้นะมันก็จะจริตคุณอีกแหละ ประมาณว่า บางคนเนี่ย ผมก็เป็นนะ เวลาเสียตังค์รู้สึกไม่ดีไง ผมมี mindset กับเรื่องการโฆษณาว่าแบบเฮ้ยเราเสียตังค์ไร้สาระไปเยอะแยะมากมายแล้วมันไม่ได้อะไรตอบแทน เพราะฉะนั้น ก็เลือกที่จะลงแรงแทนลงแรงก็คือฝั่ง เอส อี โอ นะ ก็เลือกลงแรงแทนลงลงไปแต่ความเป็นจริงยังมีต้นทุนทั้งสองแบบมันตั้งต้นทุนเงินหรือต้นทุนเวลาและแรงงานซะมากกว่าแต่ผมเสียใจที่จะจ่ายเงินก็แค่นั้น แต่จริงๆก็จ่ายบ้างเพราะ Google Ads มัน set limit ได้ฉันยินดีจ่ายวันละสองร้อยอะไรเงี้ยยินดีจ่ายวันละร้อย หรือยินดีจ่ายวันละสามสิบสามบาทคือหนึ่งเหรียญนะ แล้ววิธีนี้ก็ดัก keyword เอา เป็นวิธีหนึ่ง กับอีกวิธีหนึ่ง คือ ถ้าสินค้าของคุณเข้าใช้วิธีการเข้าถึงเอาคือแบบเขาไม่ได้ต้องการอะไรหรอกคุณก็นั่งอัด display ad จ่ายตังค์ให้ขึ้น banner อยู่ในของถ้าเป็นของไทยก็เป็นนิพาอะไรพวกนี้นะหรือจริงๆคุณก็จ่าย Google Display Ad เอา หรือไม่ก็ ผมตีว่าไอ้ target audience ของ Facebook อ่ะมันก็ยังอยู่ในกลุ่มนี้นะคือไม่รู้หรอกว่าเขาจะเอาไปโชว์อะไรยังไงเมื่อไหร่ แล้วมันถูกจริต ถูกถูกกลุ่มเป้าหมายหรือเปล่าก็ไม่รู้ซื้อก็ซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้มันก็คือว่า ถ้าของคุณมัน มันกว้างหน่อยมันก็จะใช้วิธีพวกนี้ได้แต่สุดท้ายไอ้ลักษณะของ target audience ของ Facebook เนี่ยสุดท้ายมันจะเสียตังค์ระยะเวลาหนึ่งนะเพื่อให้ เอ ไอ ของ Facebook มันเรียนรู้ว่ากลุ่มลูกค้าจริงๆมันคืออะไร แล้วถึงจุดจุดนั้นถึงจะประเมินได้ว่ามันคุ้มไม่คุ้ม ง่ายๆคือมันเสียตังค์ อ่ะกลุ่มอีกแบบมันก็เข้าถึงโดย YouTube Ad YouTube Ad มันก็ควบคุมอะไรไม่ได้มันก็แค่ จริงๆ เดี๋ยวนี้ เอ ไอ ฝั่ง YouTube มันก็ฉลาดนะ มันฉลาด จริงๆ Facebook กับ YouTube ก็ฉลาด ฉลาดยังไงก็ผมยกตัวอย่างเช่น อ่า มันจะเป็นลักษณะเหมือนถัดไปอะ คือแบบ เหมือนเสมือนว่า เสมือนว่าตั้งรับบ้าง เข้าถึงบ้าง อ่ะ นี่ผมเล่าต่อไอ้ที่ผมค้างไว้เลยที่ Facebook เอ ไอ นะ คือเราระบุว่าคนมันน่าสนใจไอ้สินค้าหรือบริการเราเนี่ยด้วยยังไง แล้วก็สุดท้าย เอ ไอ ของ Facebook หรือของ Google ไปเรียนมา จริงๆมันมันโกงกว่านั้นนะ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า คุณล่าสุดเดี๋ยวผม search คำว่าประกันสุขภาพแล้วกัน search ประกันสุขภาพ จริงๆ ตอนที่โฆษณาใน Facebook Ad เนี่ย มันไม่ มันมีการใช้ keyword ใดๆ ถูกไหม แต่สุดท้ายเนี่ยประกันสุขภาพในทุกๆแบรนด์มันจะแสดง เพราะอะไร เพราะว่ามันรู้ว่าไอ้สินค้าหรือบริการของคุณเนี่ยมันคืออะไรถูกไหม แล้วถ้าเกิดว่าเป็นไปได้หรือจ่ายตังค์ Facebook มันแรงเพียงพอเนี่ยมันเอา มันเอากลุ่มเป้าหมายข้ามกันด้วย เรื่องของเรื่อง คือผม ผมเป็นคน search ประกันสุขภาพถูกไหม ก็แน่นอนแหละ สมมติ เอ เอ ผมไปเจอ เอ เอ ผมก็กด กดเสร็จว่า เอ ไอ เอ จ่ายตังค์ Facebook แล้ว ทีนี้ Facebook ไม่พอใจใช่ไหม ไม่ใช่ไม่พอใจหรอก เขาจะเอาให้ได้มากที่สุดใช่ไหม เขาก็โฆษณาที่เป็นประกันเหมือนกันอื่นๆ ที่บอกว่า เออ ที่คนอื่นนะบอก Facebook ไปว่า ยูก็เอาไปแสดงให้หน่อยตาม interest ว่ามีใครสนใจก็เอาไปยัดเข้าไป ง่ายๆ ผมสนใจที่จะซื้อประกันสุขภาพ ผมกดเข้าไปดูประกัน เอ ไอ เอ ก็แปลว่าผมตก ตกอยู่ในหมวด ผมสนใจซื้อประกันสุขภาพไปแล้วนะ แล้วทีนี้ไอ้แอดอันเกี่ยวเนื่องกับประกันสุขภาพทั้งหมดที่เหลือ Facebook ก็จะมาเอามาโกยเงินเข้ากระเป๋าเขา เอ เอ กดแล้วเอา Allianz ซี พี มากดบ้าง เอาอะไรล่ะ ก็แล้วแต่ทุกเจ้าอ่ะ ประกันแบงค์เบิ้งเนี่ยก็มาไล่ไล่ให้กด คือง่ายๆก็คือ Facebook ผมสร้างเงินให้ Facebook อ่ะ ฟังดูเหมือนเหมือนเหนือชั้นนะ เราเราให้เราสร้างเงินให้ Facebook อีกทีนึง จริงๆเราเป็นสินค้าเขาไง เราเป็นสินค้าเขานะ ก็ Facebook ก็มากอบโกยจากข้อมูลเรา ว่าเอ้ยเรามีความสนใจเรื่องนี้ แล้วก็เอาแอดของคนอื่นมาอัด ก็เนี่ยเป็นดีไซน์แบบก้ำกึ่ง เป็นลักษณะการตลาดแบบก้ำกึ่ง คือนี้ฝากความหวังไว้คนอื่นประมาณนี้ โดยสรุปแล้วเนี่ย การตลาดตอนนี้มันมันมีหลายวิธีการมาก วิธีการเนี่ยเราจะเจออยู่แล้วในชีวิตประจำวันนะ ผมไม่ต้องบอกว่ามันทำอะไรได้บ้าง เนี่ยคุณใช้ไถไถ Facebook คุณ search ค้นหา มันก็มีอยู่แค่นี้ทั้งประเทศ เออไม่ได้ทั้งประเทศทั้งโลกเลยดีกว่า มันก็มีแค่สองสามเจ้าเท่านั้นเองนะ กลไกมันก็ซ้ำๆซ้อนๆ ถ้าคุณเจอโฆษณาคุณก็ดู คุณก็รู้แล้วว่าเอ้ยมันมีวิธีแบบนี้ด้วย ถูกไหม แต่จริงๆในแต่ละวิธีมันก็มีเชิงลึกไป ซึ่งคุณก็หาคอร์สเรียนได้แหละ คุณหา search Google เอาก็รู้ว่าทำยังไงนะ แต่ที่ผมเล่าเนี่ยมันคือระดับความคิดอะว่า เนี่ย มันขึ้นอยู่กับจริตโดยรวมนะ ขึ้นอยู่กับจริตของตัวคุณ รูปแบบการทำตลาด ถ้ามันไม่เข้ากับจริต โดยเฉพาะจริตคนทำตลาดเนี่ย เลิกพูดอ่ะ มัน มันไปได้ไม่ดีหรอก แล้วก็มันก็ไปไม่ถึงไหนนะ ก็ฝากไว้ทำนองนี้ก็ ลองคิดเอาเองว่าคุณเป็นคนยังไง แล้วคุณจะน่าจะเอาสินค้าคุณแสดง เข้าถึง เอา เอาให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าด้วยวิธีการใดก็แล้วกัน เอาให้มันเข้ากับคุณได้